ครับวันนี้แอดมินอยู่กันที่ตลาดนะครับ วันนี้มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ของกินของใช้นะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ วันนี้แอดมินพา มาที่ตลาดนะครับ ที่ในตัวอำเภอ ก็ตลาดแห่งนี้ก็เป็นตลาดใหญ่อยู่นะครับ ก็มีอาหารการกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้เลือกนะครับ ก็ แอดมินพาชมก่อนเนาะเดี๋ยว อีกสักพักก็ค่อยย้อนกลับมาซื้อนะครับ พาเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ FC ทุกท่านนะครับ ชมตลาดแห่งนี้ก่อนว่า มีอาหารอะไรน่ารับประทานบ้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe นะครับ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับในคลิปต่อไปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ วันนี้เราเดินพาเลยโอ้นี่อาหารนี่โอ้โหนี่อย่างชื่นชอบเลยแอดมินนะครับ ชอบแมงมากเลย <laughs> แมงทอดนะครับ ที่ตลาดแห่งนี้ก็มีหลายเจ้าด้วยกันนะครับ แต่เจ้านี้น่าจะเป็น เจ้าที่ว่าขายดีที่สุดเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ เพราะว่าที่นี่ พวกอาหารประเภทกินเล่นนะครับ พวกแมง อะไรนี่นะครับ ก็มีหลายที่ ก็มีการเพาะนะครับ เพาะพันธุ์นะครับ ก็หาซื้อง่ายนะครับ ที่บางสะพานนี้นะ เด็กๆชอบนะครับ เด็กๆชอบทาน คนใหญ่ก็ชอบนะครับ แอดมินก็ชอบ นี่ก็เป็นร้านน้ำเนาะมีหอยทอดนะครับ โอ้มีหลายอย่างนะครับ พอเห็นแล้วก็อยากทานเลย นี่ก็อร่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทานบ่อยๆ ที่นี่ตลาดแห่งนี้ก็มีอาหารประเภท ปลาหมูก็เยอะนะครับ แต่แอดมินก็ไม่ได้ พาไปถ่ายนะครับ นี่ทุเรียนนะครับ ทุเรียนช่วงนี้เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีอาหารหลายอย่างอยู่ ครับวันนี้แอดมินพาเดิน เกือบครบนะครับทั้งตลาดแล้วนะครับ ก็คงจะต้องขอจบคลิปนะครับ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะพาไปเที่ยวที่ไหนทำอะไรอย่างไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ